ประสบการณ์ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ถูกส่งมาจากเพื่อนคนหนึ่งครับเพื่อนคนนี้ได้บอกเล่าเรื่องราวสุดหลอนในตอนที่เขาเพิ่งย้ายเข้าไปทำงานเป็นช่างเมนเทนแนนซ์ของบริษัทแห่งหนึ่งในย่านปทุมธานีเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นในคืนคืนหนึ่งครับเขามีความจำเป็นต้องเข้าไปซ่อมท่อน้ำในโกดังร้างแห่งหนึ่งโดยที่เขาเองก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่นั่นมีประวัติความเป็นมาที่น่ากลัวมากขนาดไหนผมอยากจะให้เพื่อนๆตั้งใจฟังเรื่องนี้กันให้ดีนะครับลองนึกภาพบรรยากาศต่างๆที่ผมถ่ายทอดให้ฟังแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าเรื่องนี้ตื่นเต้นสนุกและน่ากลัวมากขนาดไหนแต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับประสบการณ์เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณพงษ์นะครับเป็นประสบการณ์โดยตรงที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองคุณพงษ์ได้เล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่ผ่านมาในตอนนั้นคุณพงษ์เป็นชายหนุ่มวัยสามสิบปีเขาเกิดและเติบโตที่อำเภอเล็กๆในจังหวัดอยุธยาหลังจากที่เรียนจบสายเครื่องกลคุณพงษ์ก็เริ่มต้นหางานทำในทันทีนะครับเขาทำงานรับจ้างตามไซต์งานก่อสร้างอยู่สักพักใหญ่ๆแต่ด้วยความที่ชีวิตงานชั่วคราวมันดูไม่ค่อยมั่นคงรายได้ไม่แน่นอนบางเดือนก็แทบจะไม่พอใช้มันจึงทำให้เขาเปลี่ยนความคิดครับคุณพงษ์เริ่มที่จะหางานประจำทำจนกระทั่งได้ยินข่าวรับสมัครงานช่างประจำอยู่ที่ศูนย์กระจายสินค้าแห่งหนึ่งในย่านปทุมธานีศูนย์กระจายสินค้าแห่งนี้กว้างใหญ่เป็นเหมือนเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเลยครับมีรั้วสูงล้อมรอบพื้นที่ด้านในเต็มไปด้วยอาคารขนาดมหึมาตั้งเรียงรายกันอยู่ทั้งหมดหกอาคารด้วยกันซึ่งส่วนพื้นที่ด้านหน้านั้นเป็นพื้นที่ของอาคารเบอร์ห้าและเบอร์หกอาคารใหม่ที่ถูกใช้งานอย่างคึกคักมีพนักงานคอยสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีรถบรรทุกสินค้าเข้าออกกันทั้งวันทั้งคืนเปิดไฟสว่างไสวไม่เคยมืดเสียงเครื่องจักรเสียงรถโฟล์คลิฟต์และเสียงประกาศแผ่วๆผ่านลำโพงดังขึ้นอยู่ตลอดเวลาแตกต่างจากอาคาร หนึ่งถึงสี่ ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปที่ด้านใน อาคารเหล่านี้คืออาคารเก่าที่ถูกปิดใช้งานมานาน บางหลังประตูม้วนถูกคล้องด้วยโซ่ขึ้นสนิมอย่างแน่นหนา บางหลังก็ถูกเปิดทิ้งเอาไว้ ด้านในมีเพียงเครื่องจักรเก่าที่พังแล้ว เศษพาเลทไม้ที่แตกหักเสียหาย พร้อมกับฝุ่นจับหนาเตอะเต็มพื้น ภายในเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมที่ลอดผ่านหลังคาเมทัลชีต บางจังหวะก็ทำให้สังกะสีเก่าสั่นไหว จนเกิดเสียงดังคล้ายคนเคาะอยู่เบาๆ ในวันแรกที่คุณพงษ์เข้าไปเริ่มต้นทำงานที่นี่นั้น เขาเองเป็นน้องใหม่เลยนะครับ อายุน้อยที่สุดในทีมงานทั้งหมด มันจึงทำให้เขาได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากรุ่นพี่ทุกคนเป็นอย่างมาก แต่เขาก็จำได้อย่างดีครับ ว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งได้พูดขำๆกับเขาว่า ถ้าวันไหนได้เข้ากะกลางคืน และมีความจำเป็นต้องเดินเข้าไปโซนด้านหลัง ให้ระวังด้วยนะ เพราะว่าที่นั่นเขาว่ากันว่ามันมีของ ได้ยินแบบนั้นคุณพงษ์ก็ถึงกับหัวเราะแห้งๆออกมา แต่เขาก็ไม่ได้เก็บมาคิดอะไรมาก คิดว่าอาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าของคนทำงานเก่าแก่ที่อยากจะหลอกเด็กใหม่ให้กลัวเพียงเท่านั้น แต่ถ้าถามถึงความรู้สึกลึกๆในใจแล้ว เขาเองก็รู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะเพียงแค่ก้าวเท้าเข้าไปในโซนเก่าด้านหลัง บรรยากาศมันก็เปลี่ยนไปจริงๆ จากที่หนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยผู้คน มีเสียงดังจากการทำงานและเสียงพูดคุยกันตลอดเวลา แค่เดินถัดออกไปเพียงไม่กี่ก้าว กลับกลายเป็นสถานที่สุดวังเวง ราวกับอยู่คนละโลก ซึ่งถึงแม้เขาเองจะคิดแบบนั้นนะครับ แต่เวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว เผลอแป๊บเดียว คุณพงษ์ก็ทำงานอยู่ที่นี่ได้เกือบปีแล้ว เขาเริ่มคุ้นชินกับงานและสถานที่ เดินผ่านโซนอาคารเก่าอย่างบ่อยครั้ง จนเริ่มที่จะชิน แต่เขาเองก็ยังไม่เคยต้องเข้าไปในโซนนั้นคนเดียวเลย จนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนวันที่เกิดเรื่อง คืนนั้นคุณพงษ์จำได้ดีเลยนะครับ ว่าตามปกติแล้ว การทำงานในช่วงกะกลางคืน จะมีช่างสแตนบายอยู่ทั้งหมดสองคนด้วยกัน แต่ในคืนนั้น เพื่อนร่วมเวรของคุณพงษ์ไข้ขึ้น จนถึงกับต้องลาป่วยอย่างกระทันหัน เขาจึงถูกทิ้งให้อยู่เวรเพียงลำพังในตอนกลางคืน ช่วงเวลาเริ่มต้นกะตั้งแต่ตอนเย็นยาวจนไปถึงช่วงกลางดึก ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ จนกระทั่งเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนก็มีการแจ้งเข้ามาจากอาคารหมายเลขห้าว่าน้ำไม่ไหล ซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าพนักงานกะดึกยังคงทำงานอยู่หลายคน และมีความจำเป็นต้องใช้น้ำทั้งในส่วนของห้องน้ำรวมถึงงานทำความสะอาดเมื่อได้รับแจ้งแบบนั้นคุณพงษ์จึงเดินออกไปตรวจสอบหน้างานในทันทีนะครับ โดยความที่ทำงานที่นี่มานานหลายเดือนแล้วทำให้เขาเข้าใจระบบสุขาภิบาลของที่นี่พอสมควร คุณพงษ์รู้ได้ทันทีครับว่าน้ำที่ใช้กันอยู่ภายในอาคารห้าถูกลากยาวมาจากโซนด้านหลัง เป็นท่อน้ำแบบเก่าเดินลอยตามฝาผนังจากโซนด้านใน เมื่อรู้สาเหตุอยู่แล้วคุณพงษ์จึงไม่รอช้า รีบสวมใส่ไฟฉายคาดหัว หยิบกระเป๋าเครื่องมือและเดินมุ่งหน้าตรงเข้าไปยังด้านใน เขาเดินลึกเข้าไปในโกดัง หนึ่งถึงสี่ ในทันทีครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าหลังจากที่เดินก้าวเท้าหลุดจากโซนด้านหน้า บรรยากาศทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปราวฟ้ากับเหว โซนด้านหลังเต็มไปด้วยความมืดและเงียบสงัด มีเพียงเสียงโฟล์คลิฟต์ดังแว่วมาจากโซนด้านหน้าไกลๆคุณพงษ์เดินเลียบเลาะกำแพงฝ่าความมืดตามทางไปเรื่อยๆ สายตาจับจ้องมองไปยังท่อน้ำที่ติดอยู่ด้านข้าง ซึ่งระหว่างที่เดินเข้าไปนั้นภายในความเงียบ เสียงฝีเท้าของเขาดังสะท้อนเข้ากับกำแพงและตัวโกดังกึกก้องอยู่ตลอดเวลา เมื่อมองเข้าไปด้านในพบว่าโกดังสูงโปร่งเต็มไปด้วยเครื่องจักรเก่าขึ้นสนิมวางอยู่เต็มพื้นที่ บางเครื่องมีโซ่คล้อง บางเครื่องมีท่อห้อยระโยงระยาง พื้นปูนแตกเป็นร่อง มีคราบน้ำมันเป็นวงๆ ทางคุณพงษ์เองก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ เดินฝ่าความเงียบต่อไปเรื่อยๆ แต่เมื่อก้าวเข้าไปในโซนนั้นเพียงลำพังได้สักระยะ เขาเองก็เริ่มสัมผัสได้ว่า บรรยากาศรอบตัวมันดูวังเวงแบบแปลกๆซึ่งเขาเองก็ได้แต่หันซ้ายหันขวา มองท่อน้ำครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็หันมองไปทางโกดัง เป็นแบบนี้สลับกันไปตลอดทาง จนเมื่อเขาเดินไปถึงแนวผนังบริเวณแถวแถวโกดังเบอร์สอง ในที่สุดคุณพงษ์ก็พบต้นเหตุจนได้ ตรงจุดนั้นเต็มไปด้วยน้ำเจิ่งนองเพราะมีท่อเส้นหนึ่งแตกจนเกิดรอยรั่วซึมน้ำออกเป็นสาย คุณพงษ์ไม่รอช้ารีบเดินต่อไปเพื่อปิดวาล์ว หลังจากนั้นก็เดินกลับมาที่ต้นเหตุ ย่อตัวลงและเริ่มก้มหน้าก้มตาทำการซ่อมชั่วคราวในทันที ซึ่งลักษณะท่าทางการทำงานของเขานั้นคือเขาหันหน้าเข้ากำแพงและหันหลังให้กับความมืดของโกดังในตอนนั้นคุณพงษ์เองก็ตั้งใจทำงานของตัวเองต่อไป จนทำให้ลืมบรรยากาศรอบตัวไปซะสนิทนะครับ แสงจากไฟฉายคาดหัวส่องตรงไปเฉพาะจุด ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้างมืดดำไปหมด ราวกับว่าเขากำลังถูกบังคับให้จ้องแต่กำแพงที่อยู่ตรงหน้า และภายในความเงียบนั้นเองอยู่ๆก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากทางด้านหลัง ตึง เสียงนั้นดังก้องอยู่ในโกดังราวกับมีใครทำของโลหะตกลงบนพื้น มันทำให้คุณพงษ์ถึงกับสะดุ้งหยุดสิ่งที่ทำอยู่และรีบหันกลับไปมอง แต่หลังจากที่ใช้ไฟฉายบนหัวกวาดสายตามองดูไปรอบๆ เขากลับไม่พบอะไรที่ผิดปกติ มองไม่เห็นต้นเหตุรวมถึงที่มาที่ไปของเสียงที่ได้ยินแต่อย่างใดเขาเองก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับก็หันหน้ากลับมาเพื่อทำงานต่อ แต่หลังจากนั้นเวลาผ่านไปไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาอีกแล้ว คลืด คลืด ตึง คราวนี้เป็นเสียงเหมือนมีใครกำลังลากของหนักถูไปกับพื้นคอนกรีตหลังจากนั้นก็ทิ้งมันลง เสียงดังก้องสะท้อนอยู่ในอาคารโล่งๆจนไม่สามารถแยกออกว่าต้นเสียงมันมาจากทิศทางไหน ในใจตอนนั้นคุณพงษ์ยอมรับเลยนะครับว่าตัวเองเริ่มที่จะรู้สึกกังวล เหงื่อเริ่มไหลซึมตามร่างกาย หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนดังอยู่ในหู ความเงียบที่ถูกทำลายด้วยเสียงประหลาดมันทำให้คุณพงษ์เริ่มที่จะหวาดกลัว แต่เขาก็ยังคงพยายามฝืนทำงานของตัวเองต่อไปแบบที่ไม่คิดอะไรมากแต่เพื่อนๆก็คงจะพอเข้าใจใช่ไหมครับ ว่าจังหวะนั้นเป็นใครก็คงสมาธิหลุดอย่างแน่นอน ถึงแม้คุณพงษ์จะพยายามโฟกัสกับงานตัวเองมากขนาดไหน แต่สายตาก็ยังคงเหลือบมองไปที่ด้านหลังอยู่โดยตลอด จนมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ทำให้เขาถึงกับชะงัก เพราะว่าหางตาคุณพงษ์เห็นเหมือนมีเงาดำๆเดินผ่านด้านหลังไปอย่างรวดเร็ว เห็นแบบนั้นคุณพงษ์ก็ถึงกับสะดุ้งจนหยุดหายใจไปชั่วครู่ นั่งนิ่งอยู่แบบนั้นและทันใดนั้นเองก็มีเสียงตึงตึงตึง ดังตามขึ้นมา ซึ่งในรอบนี้มันชัดเจนมากๆดังเป็นจังหวะเท่ากันเหมือนมีใครกำลังเคาะเรียกให้เขาหันไปมอง คุณพงษ์เองเหมือนโดนมนต์สะกดเลยนะครับ เขาค่อยๆเบือนหน้าหันไปตามเสียงนั้นอย่างช้าๆและเมื่อแสงไฟจากไฟฉายคาดหัวสาดส่องไปที่จุดนั้น ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้ามันก็ทำให้คุณพงษ์ต้องตกใจ เพราะว่ามีร่างของผู้ชายคนหนึ่งในชุดพนักงานช่างที่ดูเก่า เสื้อผ้าเปียกแนบลำตัว ผู้ชายคนนั้นยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางเงามืดของโกดัง คุณพงษ์ค่อยๆเงยหน้าใช้ไฟฉายมองไล่ตามร่างของผู้ชายคนนั้น ไล่ตั้งแต่เท้ายาวขึ้นไปจนถึงบนหัว และสิ่งที่เห็นมันก็ทำให้เขาต้องขนลุกไปทั้งตัวเพราะว่าร่างกายของผู้ชายคนนั้นซีดบวม ใบหน้าเละช้ำ ดวงตาถลนจนแทบหลุดออกมาจากเบ้า ผู้ชายคนนั้นยืนนิ่งหันหน้าจ้องมองมาทางคุณพงษ์ มีน้ำหยดจากปลายนิ้วลงบนพื้นเป็นจังหวะ แปะ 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 ภาพที่เห็นแค่เพียงไม่กี่วินาทีแต่มันกลับยาวนานเหมือนหลายชั่วโมง คุณพงษ์ทั้งตัวชาหายใจไม่ออกและเหมือนร่างกายสั่งการโดยอัตโนมัติเลยครับ เพราะว่ามือของเขารีบคว้าไปที่กระเป๋าเครื่องมือ หลังจากนั้นก็เริ่มออกวิ่งสุดชีวิต รีบหนีออกมาจากตรงนั้นโดยที่ไม่กล้าหันกลับไปมองแม้แต่น้อย เขาวิ่งกลับไปที่ออฟฟิศ นั่งเงียบๆอยู่ในนั้นเพียงลำพังและไม่พูดคุยกับใครอีกตลอดทั้งคืนเช้าวันต่อมาหลังจากที่ทุกคนเดินทางเข้ามาทำงานตามปกติ คุณพงษ์ตัดสินใจเดินเข้าไปที่ออฟฟิศของหัวหน้า และเล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอเมื่อคืนให้กับหัวหน้าฟังหัวหน้าก็ฟังเรื่องทั้งหมดด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยนะครับ หลังจากนั้นจึงเล่าความจริงให้เขาฟังว่า ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนมีช่างซ่อมคนหนึ่งพลัดตกลงไปในบ่อบำบัดน้ำเสียด้านหลังโกดังเบอร์สอง เขาลงไปที่นั่นเพียงลำพังเพื่อทำความสะอาดตามปกติ ซึ่งน่าจะเกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงไปและไม่มีใครช่วยได้ทัน กว่าที่จะมีคนไปพบเวลาก็ผ่านไปอยู่หลายชั่วโมง และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเวลาที่มีคนเข้าไปทำงานในโซนด้านหลังเพียงลำพัง มักจะได้ยินเสียงเคาะสามครั้งดังมาจากโกดังที่สอง มันอาจจะเป็นเสียงสุดท้ายของเขาเพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือก็เป็นได้คุณพงษ์ฟังเรื่องทั้งหมดด้วยอาการขนลุกไปทั้งตัว ภาพของผู้ชายคนนั้นยังคงติดอยู่ในความทรงจำไม่จางหาย แต่หลังจากนั้นเขาเองก็ยังคงทำงานอยู่ที่ศูนย์กระจายสินค้าแห่งนี้ต่อไป ไม่ใช่ว่าเขาไม่กลัว แต่เพราะว่างานนี้เป็นงานที่มั่นคงที่สุดที่เขาเองเคยทำมา รายได้แน่นอนและอยู่ไม่ห่างไกลจากบ้าน เขาจึงไม่สามารถทิ้งมันไปเพียงเพราะเรื่องที่อธิบายไม่ได้ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคุณพงศ์ก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปเลยนะครับ เขามักจะพกพระเครื่องรวมทั้งเครื่องรางของขลังติดตัวอยู่เสมอ เขาไม่เคยเดินเข้าไปในโซนด้านหลังเพียงลำพังอีกเลย หากมีงานที่เกี่ยวข้อง เขามักจะขอให้ใครสักคนไปเป็นเพื่อนอยู่ด้วยตลอด ซึ่งถึงแม้ว่าจะไปด้วยกันหลายคนแล้ว แต่คุณพงศ์ก็ยังคงรู้สึกได้เลยว่า มีสายตาของผู้ชายคนนั้นคอยจับจ้องมองดูเขาอยู่เสมอ เขาเองทำงานต่อที่นั่นได้อีกประมาณหนึ่งปีครับ หลังจากนั้นก็ลาออกมา และไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลย และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณพงษ์มาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกตื่นเต้นและขนลุกไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า เรื่องของคุณพงษ์เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกและขนลุกมากเลยนะครับ ผมพยายามนึกภาพตามบรรยากาศต่างๆแม้แต่ตอนที่อ่านเมลฉบับนี้หรือแม้แต่ตอนที่กำลังถ่ายทอดให้เพื่อนๆฟัง ลองนึกภาพตามดูสิครับในจังหวะที่เรากำลังก้มหน้าก้มตาทำอะไรอยู่ที่ริมกำแพง อยู่ดีๆก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นที่ด้านหลัง และเมื่อเราหันหน้าไปเรากลับได้พบเจอบางอย่างที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอ แค่นึกภาพตามก็ขนลุกแล้วล่ะครับ เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างน่ากลัวหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผม นำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ